สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำ น้ำพริกกุ้งนะคะ น้ำพริกกุ้ง กุ้งนี่เป็นกุ้งอบนะคะ กุ้งอบหรือกุ้งเผาก็ได้นะ กุ้งอบหรือกุ้งเผาก็ได้นะคะ อุปกรณ์ก็จะมีที่คุณยายทำวันนี้นะคะ ก็จะมีกุ้งนะคะ มีกุ้ง2ขีดนะ มีกุ้ง2ขีดนะคะ แล้วก็มี อุปกรณ์ของมันจะมีนะกะปินะ มีกะปิ1ช้อนโต๊ะนะ แล้วก็พริกขี้หนู20 เม็ดนะ แล้วก็กระเทียมสดนะ หัวหอมสด หอมเม็ดเล็กนะ หอมสด หอมแดงนะ หอมแดงประมาณ หอมแดงก็10 เม็ดนะ10 เม็ดได้ แล้วก็กระเทียมนะคะ กระเทียมสดนะคะ อันนี้ก็ได้ปั่นแล้วนะคะ อันนี้คุณยายตำแล้วนะตำให้ละเอียดนะคะ กะปินะ อันนี้ในนี้ก็จะมีนะ มีกะปินะคะ มีกะปิ มีหอมแดง มีกระเทียมนะคะ แล้วก็มีพริกนะคะ อันนี้เราก็จะผสมกัน นะคะ ผสมกัน ที่จริงมันต้องใส่ครกนะ แต่คุณยาย ครกของคุณยายมันใบเล็กมองไม่เห็นเนาะ ก็ใส่นี้ให้เห็นว่าวิธีการทำยังไงนะคะ จะมีนะคะ อันนี้ก็มีกะปินะ กะปิก็เอาไปเอากะปิไปย่างนะคะ ให้หอมก่อนนะ กะปิ มีกะปิหัวหอมกระเทียมพริกนะคะสามอย่างอันนี้นะคะ ตามให้ละเอียดนะ แล้วก็เอามาเป็นแบบนี้ไว้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปก็ใส่ น้ำมะนาวลงไปนะคะ น้ำมะนาว กะเอาก่อนนะ กะก่อน น้ำมะนาว ใส่น้ำมะนาวลงไป นะคะ ใส่น้ำมะนาวลงไปเสร็จแล้วก็ใส่ รสดีลงไปนิดหน่อยนะคะรสดีลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะ น้ำตาลปี๊บนี่1ช้อนโต๊ะนะ น้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะ น้ำปลาประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่ากะปิมันเค็มอยู่แล้วนะคะ ไม่ใส่เยอะนะ นะคะ แล้วก็คนให้รวมกัน อันนี้ก็จะเป็นการเราต้องชิมเลยนะคะ ชิมให้ได้รสนะคะ เปรี้ยว มีรสเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดนะ นะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำพริกนะ เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดนะคะ ชิมแล้วแต่เราจะชอบรสไหนนะคะ เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดนะคะ อันนี้เราชิม พริก ส่วนผสมแล้วนะคะ ส่วนผสมเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งลงไปนะคะ กุ้ง กุ้งนี้นะคะ เราก็บุบๆให้ บุบๆให้มันพอไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกกุ้งนะน้ำพริกกุ้งเผานะ กุ้งเผากุ้งอบนะคะ ก็ได้นะคะ กุ้งเผากุ้งอบ นะคะ ใส่น้ำเติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ ให้มันพอมีน้ำนะให้มันพอมีน้ำ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะ นะคะ เป็นอันนี้ก็เป็นน้ำพริกนะคะ น้ำพริกกุ้งอบนะคะ กุ้งอบหรือกุ้งเผาก็ได้นะคะ กุ้งอบหรือกุ้งเผาก็ได้ นะคะนี่ก็ตักใส่ถ้วยเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว ทำง่ายๆนะคะทำง่ายๆ ใช้กุ้ง2 ขีดนะ กุ้ง2 ขีดนี้ก็ทานได้ทั้งครอบครัวนะคะ ทั้งครอบครัว แล้วก็ต่อมานะคะ เรามีน้ำพริกแล้วนะคะ น้ำพริกกุ้งอบแล้วนะคะ แล้วก็มาทานกับผักสดนะคะ มาทานกับผักสดนะคะ ทานกับผักสด ได้ทุกชนิดเลยค่ะ ทานกับผักสดอะไรก็ได้นะคะ ผักริมรั้วอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มีปลาทูนะคะ มีปลาทูแอมนะคะ มีปลาทูนะคะ แล้วก็มีผักสดนะ มีผักสดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น น้ำพริกนะคะ น้ำพริกกุ้งอบหรือกุ้งเผาก็ได้นะคะ อุปกรณ์ก็ตามอย่างที่คุณยายบอกไปนะคะ รสเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานนะคะ 4 รสนะ เผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานนะคะ ก็แล้วแต่ใครจะชอบรสไหนนะคะ ก็ปรุงเอาเองตามใจชอบนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอจบ การทำน้ำพริกกุ้งอบนะคะ น้ำพริกกุ้งอบวันนี้แค่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ